And this pomelo arrived.
ส้มโอไทยหรือไทยเพอร์เมโลที่ถือเป็นผลไม้พันธุ์แปลกและหายากหรือ Exotic Fruit ของชาวอเมริกัน กลายเป็นผลไม้ไทยชนิดที่ 8 ที่ผ่านเงื่อนไขมาตรการนำเข้าจากทางการสหรัฐ จนสามารถเริ่มวางขายและตีตลาดในอเมริกาได้สำเร็จ เมื่อฤดูร้อนของปีที่ผ่านมา
สหรัฐอเมริกาเนี่ยเพิ่งจะอนุญาตให้เราสามารถส่งส้มโอ ด้วยวิธีการฉายรังสีเป็นผลไม้ชนิดที่ 8 หลังจากที่ใช้เวลามาประมาณ 15 ปีจาก 7 ชนิดแรกนะคะที่อนุญาตไปเมื่อปี 2007 ปีหนึ่งเนี่ยเราก็ส่งออกประมาณ 30 ประเทศทั่วโลก แล้วก็มีมูลค่าการส่งออกปีหนึ่งเนี่ยก็ประมาณ 1,400 ล้านบาทถึง 1,600 ล้านบาทนะคะ
ตอนนี้เราก็ส่งผลไม้มาหลายอย่างเหมือนกัน แต่ที่ ดังที่สุดก็คือ มะพร้าวมะพร้าวนี่ถือมาอันดับหนึ่งแล้วก็มีมะขามหวาน ซึ่งอันนี้ก็เราก็ได้อีกตัวหนึ่งก็คือส้มโอที่สามารถส่งออกมาจากประเทศไทยได้ ก็จะเป็นอันนี้เป็นถือว่าเป็น exotic fruit สิ่งที่แบบหายากอ่ะส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นคนเอเชีย หรือคนฝรั่งที่เคยไปเมืองไทย แล้วเคยไปทานส้มโอ แต่ไม่สามารถหาซื้อในที่นี่ได้ก็โออันนี้ครับเป็นโอกาสที่ดี
ความเป็นผลไม้เมืองร้อนที่คนอเมริกันส่วนใหญ่ยังไม่ค่อยรู้จักมากนัก และอาจจำเป็นต้องใช้เวลาเพื่อสร้างการรับรู้ แต่หลายคนเชื่อมั่นว่าคุณภาพของส้มโอไทยสายพันธุ์บุกเบิกทั้ง 5 สายพันธุ์ คือขาวน้ำผึ้ง ขาวแตงกวา ขาวใหญ่ ทองดี และทับทิมสยาม ที่โดดเด่นในเรื่องรสชาติ เกล็ดเนื้อใหญ่ สีสันหลากหลายน่ารับประทาน จะเป็นแนวทางใหม่ที่สร้างความประทับใจ และเติบโตในตลาดผลไม้อเมริกาได้ไม่ ยาก
Of course.
Overall, the American palate is more and more open to exotic fruits.
ทีมเชอร์รองประธานฝ่ายขายของบริษัท HC Food บริษัทนำเข้าสินค้าไทยและจัดจำหน่ายในสหรัฐมองว่า การจะทำให้ส้มโอขายในตลาดสหรัฐได้ง่ายขึ้น อาจจะต้องมีกระบวนการให้ผู้บริโภคได้รู้จัก และเคยลิ้มลองมาก่อนเลือกตัดสินใจในการเดินซื้อสินค้าตามซูเปอร์มาร์เก็ต ซึ่งร้านอาหารไทยอาจจะเป็นหนึ่งในกลไกที่สำคัญ
It was delicious. That red one, the ruby red one, was my favorite. It was sweet and
เคทลินเหงียนจากบริษัทที่ทำธุรกิจ
it bursted with flavor. It was very different
นำเข้าอาหารในรัฐแคลิฟอร์เนีย บอกว่า
than I've ever tasted. But we tasted all of them.
รสชาติของส้มโออร่อยมาก
The yellow ones were good.
โดยเฉพาะส้มโอสีทับทิม ที่ เธอชื่นชอบในความ
The yellow ones had a little bit of bitterness to it, but
หวาน และเต็มไปด้วยรสชาติที่ แตกต่างจากผลไม้ชนิดอื่น
I really liked the texture.
แม้ส้มโอไทยจะมีแนวโน้มที่ดีในตลาดสหรัฐ แต่อาจพบกับอุปสรรคการแข่งขันด้านราคา ที่เป็นประเด็นท้าทายสำคัญในวงการนำเข้าผลไม้สดจากไทยมาตลอด เนื่องจากต้นทุนการนำเข้าและการขนส่งที่ค่อนข้างสูงทำให้ผลไม้ไทยที่วางขายในอเมริกาแพงกว่าผลไม้ชนิดเดียวกันจากที่อื่น ดวงใจกูระมโรหิตและกำพลแย้มพันธ์ผู้ประกอบการบริษัทนำเข้าผลไม้ในสหรัฐที่แคลิฟอร์เนียบอกว่าต้นทุนที่สูงกว่าคู่แข่งเป็นปัจจัยสำคัญต่อการแข่งขัน
ของเมืองไทยยังแพงอยู่ แพงกว่าของเวียดนามประมาณ 20 เหรียญ แต่วันนี้ที่พาลูกค้ามาที่เนี่ยมาลอง test นะคะเขาก็ชอบขาวน้ำผึ้ง จริงๆ คุณภาพเราโอเคนะ สู้กับเขาได้ พี่ว่าน่าจะอยู่ที่ season อะเมื่อก่อนที่เคยมามันถูกลง แต่ที่แพงเนี่ยเนื่องจากค่าระบินแพง
ตอนนี้ผมกำลังมองเรื่องของราคาส้มโอจากเพราะในการนำเข้าเนี่ยมันจะมีทั้งทางเรือและทางเครื่องบิน ซึ่งบริษัทพี่เองเนี่ยพี่นำเข้าทางเครื่องบิน ค่าขนส่งอาจจะมี ราคาที่สูงกว่าทางเรือนะครับ แต่เรื่องความอร่อยเนี่ยพี่คิดว่าอร่อยกว่าเวียดนามแน่นอน 100%ครับ
เราอะอยากจะให้คนไทยอะไปลงทุนปลูกมะม่วง ปลูกเงาะในเม็กซิโกเลย เพื่อป้อนตลาดสหรัฐ อันเนี้ยผมว่าต้องเอามาแนวมาทำแบบนี้ดีกว่า เพราะเราเสียเปรียบเรื่องทางด้านโลจิสติก เพราะเรามาไกลมาก
คู่แข่งของเราตอนนี้ก็คือจะเป็นจีน แต่ว่าในช่วงที่เขาขาดเนี่ยเรามี เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถส่งออกเข้ามาในช่วงนั้นได้ ส่วนเวียดนามเนี่ยเขาก็มีส่งออกมาเหมือนกัน แต่ว่าเขาส่งออกมาจากจังหวัดเดียวเท่านั้น แต่ของเราเนี่ยมีผลผลิตทั่วประเทศ
That gives a nice texture.
ด้านผู้ประกอบการร้านอาหารไทยในลอสแอนเจลิสมองว่าส้มโอเป็นผลไม้ที่สามารถนำมาประกอบอาหารได้ซึ่งอาหารไทยก็มีเมนูที่ใช้ส้มโออยู่แล้วแต่เป็นห่วงกับราคาที่อาจจะสูงเกินไป
อย่างจูเป็นคนเหนือใช่ไหมคะก็จะอยากทำตำส้มโอใส่น้ำปูอะไรเงี้ยก็จะหาส้มโอไม่ได้เลยอะไรเงี้ยถ้ามีการนำเข้ามาก็ตามร้านอาหารไทยในอเมริกาเนาะก็จะ สร้างสรรค์เมนูขึ้นมาได้อีกเยอะเลยค่ะ
คาดว่าได้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีการแกะเป็นแพ็คเหมือนทุเรียนแกะอะค่ะ ตั้งขายอยู่ในตู้เย็นหรือว่าเพราะว่าหลังอาหารแล้วส่วนใหญ่แล้วลูกค้าจะ ชอบทานผลไม้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนกับถ้ามีตั้งขายก็จะดีดีมาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของราคาด้วยค่ะ
ข้อมูลจากสำนักงานฝ่ายเกษตรประจำสถานกงสุลใหญ่ณนครลอสแอนเจลิสระบุว่าเงื่อนไขสำคัญของทางการสหรัฐ ในการนำเข้าผลไม้สดจากประเทศไทยคือต้องผ่านการฉายรังสีเพื่อป้องกันแมลงและโรคระบาดในผลไม้ 8 ชนิดคือมะม่วง มังคุด ลำไย ลิ้นจี่ เงาะ สับปะรด แก้วมังกร และส้มโอ ซึ่งเป็นผลไม้ชนิดล่าสุดที่เพิ่งได้รับการอนุมัติเมื่อปีที่ผ่านมาขณะที่ผลไม้สดชนิดอื่นที่สหรัฐอนุญาตให้นำเข้าจากไทยโดยไม่ต้องฉายรังสีคือ ทุเรียน มะพร้าวอ่อน และมะขาม แต่ต้องปฏิบัติตามระเบียบของหน่วยงานควบคุม สุภกิจ ภัทรธีรานนท์ Voice of America ภาคภาษาไทย รายงานจากรัฐแคลิฟอร์เนีย